สวัสดีครับคุณผู้ชม ช่องคิดดีทำดี วันนี้ขอเอาใจคนที่ชอบเสี่ยงดวงกันนะครับ อยากถูกหวยต้องลอง เปิดเคล็ดลับเสริมดวง เรียกทรัพย์ เรียกโชควันหวยออก ใครที่อยากเป็นเศรษฐีต้องรีบเข้ามาดู วันนี้เรามาบอกเคล็ดลับที่เชื่อว่าซื้อหวยแล้วจะถูก จะเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยครับ ใกล้หวยออกแบบนี้มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่อาจทำให้ได้รับเงินก้อนโตมาฝากกันนะครับ แต่บอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ แต่เชื่อเถอะครับ ถ้าทำตามเทคนิคเหล่านี้ดีแน่นอน เตรียมตัวให้พร้อมก่อนรับทรัพย์วันหวยออก ข้อที่หนึ่ง วันหวยออกห้ามใส่เสื้อผ้าขาด อีกหนึ่งเคล็ดลับที่บอกเลยว่าสำคัญมากๆครับ นั่นคือการแต่งตัวของเรานั่นเอง ในวันหวยออก เราจะใส่เสื้อผ้าขาดไม่ได้ เพื่อเป็นการต้อนรับโชคลาภ เรียกทรัพย์ รับสิ่งดีๆ การแต่งตัวที่ดีจึงเหมาะกับวันเสี่ยงโชคมากๆครับ แอบบอกเคล็ดลับอีกอย่างก็คือ การใส่สีมงคลเสริมดวงสำหรับวันนั้นมาใส่ บอกเลยว่าเสื้อสีมงคล เรียกทรัพย์มีอยู่จริง ใครอยากถูกหวย แนะนำเลยครับว่าต้องลอง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าสีมีผลจริงๆกับการใช้ชีวิตประจำวัน สีหนึ่งก็มีความหมายและให้พลังงานอย่างหนึ่ง และสำหรับพลังแห่งการดึงดูดเงินทองและโชคลาภ สีก็เป็นตัวช่วยที่ดีที่มีพลังจนนึกไม่ถึงเชียวแหละครับ โดยเฉพาะในวันหวยออก ถ้าเป็นไปได้ต้องแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าใหม่ หรืออย่างน้อยก็ต้องแต่งตัวแลดูสะอาดเรียบร้อย และจะยิ่งเสริมดวงโชคลาภเข้าไปอีก ถ้าได้ใส่เสื้อสีมงคลสำหรับคนเกิดแต่ละวันมาใส่ เป็นการช่วยดึงความโชคดีเข้าไปเพิ่มอีก รับรองงวดนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ ข้อที่สอง ห้ามพูดคำหยาบในวันหวยออก คิดดี พูดดี ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีครับ เชื่อกันว่าคนที่พูดคำหยาบในวันที่ต้องเสี่ยงโชคแบบนี้ ถือเป็นการขัดลาภนั่นเอง ใครอยากถูกหวยรวยเลขก็ต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยครับ ยิ่งเป็นวันหวยออกแล้ว พูดเลยครับว่าตื่นเช้ามาต้องทำตัวให้สดใสเข้าไว้ คิดบวกให้สุดๆ แล้วบอกกับตัวเองว่าเราจะโชคดี ใครจะทัก จะว่าอะไรก็ยิ้มแย้มไว้ก่อน อย่างน้อยอารมณ์ดีเข้าไว้ จะถูกหรือไม่ถูกก็ไม่เป็นไร ข้อที่สาม ทำความสะอาดบ้าน ล้างจานชามที่ใช้แล้วให้หมด อย่าทิ้งไว้ในครัวก่อนหวยออก เริ่มแรกของคนอยากถูกหวย แนะนำว่าต้องทำความสะอาดบ้านให้สะอาดก่อนนะครับทุกท่าน เชื่อกันว่าบ้านที่มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย จะดึงดูดโชคลาภเงินทองเข้ามาหา เริ่มจากที่หน้าบ้านของเรา ต้องเปิดโล่งเรียกทรัพย์รับลม สิ่งที่วางละเกะละกะ จัดการเก็บด่วนเลยครับ แล้วอย่าลืมล้างจานที่กินแล้วด้วยนะครับ นอกจากจะเป็นการเตรียมตัวก่อนหวยออกที่ดีแล้ว ยังช่วยให้บ้านของเราดูสะอาดตาอีกด้วย ฮวงจุ้ยที่ดีของบ้านคือบ้านต้องสะอาดสะอ้าน ไม่รกรุงรัง ยุ่งเหยิง เพราะอาจจะส่งผลถึงคนในบ้านได้ ดังนั้นไม่แปลกที่ความสะอาดจะส่งผลถึงโชคลาภของคนในบ้านด้วยเหมือนกัน ถ้าอยากร่ำรวย มีโชคมีลาภ เสี่ยงดวงอะไรก็มีสิทธิ์ลุ้นมากกว่าคนอื่น ต้องเก็บบ้านให้สะอาดเรียบร้อย ความเชื่อที่มีแต่โบราณ บอกว่าบ้านที่สะอาดปลอดโปร่ง โล่ง เรียบร้อย เป็นระเบียบจะดึงดูดโชคลาภ นำเงินนำทองเข้ามาในบ้านไม่ยาก โดยเฉพาะตามทางเดิน บันได ระเบียงต่างๆ ซึ่งเป็นจุดที่หลายบ้านไม่ค่อยใส่ใจ จึงทำให้ไม่มีโชคลาภ ทำให้ติดติดขัดขัดในหลายๆเรื่อง อย่าลืมว่าจุดเหล่านี้คือทางเข้าของเงินด้วยเหมือนกัน ถ้าปล่อยให้รก นอกจากคนจะเดินเข้าเดินออกลำบากแล้ว เงินก็ไหลเข้ามาด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องไม่ลืมให้ความสำคัญกับบ้านที่อยู่อาศัย เพราะฮวงจุ้ยที่ดี บ้านที่ดีก็ช่วยดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาหาได้ไม่ยาก ข้อที่สี่ ไฟฟ้าหรือท่อน้ำ ถ้าเสียให้รีบซ่อม บ้านใครที่มีน้ำรั่วน้ำไหลอยู่ ต้องรีบตรวจเช็คให้ดีเลยครับ ความเชื่อที่ว่าการมีก๊อกน้ำรั่วไหลภายในบ้าน ก็เปรียบเหมือนเงินทองที่รั่วไหล ออกจากกระเป๋าตามไปด้วย ไปตรวจเรื่องไฟฟ้าแสงสว่างภายในบ้านก็เช่นกัน หากเราปล่อยไฟที่เสียให้ดับมืด ว่ากันว่าชีวิตจะมืดมน มองไม่เห็นหนทางโชคลาภ ปิดทางเข้าของโชคลาภ รู้แบบนี้ต้องรีบซ่อมด่วนเลยนะครับ ข้อที่ห้า ซื้อลอตเตอรี่กับคนขายอารมณ์ดี แน่นอนว่าการเลือกซื้อหวยทั้งที ก็ต้องมองหาพ่อค้าแม่ค้า แผงลอตเตอรี่ที่อารมณ์ดี เชิญชวนให้เราอยากซื้อขายด้วย เล็งเลขไหนไว้ สอบถามพ่อค้าแม่ค้าก่อนเลย หรือใครที่มองหาแล้วแอบมีเลขที่โดนใจ ก็จัดไปอย่าให้เสีย สำคัญ หากเลขงวดนี้ซื้อแล้วยังไม่ถูก ก็อย่าเพิ่งต่อว่ากัน ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอครับ ข้อที่หก เก็บสลากกินแบ่งให้ดี อย่าให้ยับหรือขาด ใครที่ได้เลขถูกใจแล้ว บอกเลยว่าต้องรักษาให้ดีครับ พยายามเก็บรักษาอย่าให้ขาดหรือยับ เพื่อถึงเวลาถูกมาแล้ว จะได้ไม่มีอะไรผิดพลาด และที่สำคัญมาก อย่าลืมเขียนชื่อ ลงลายลักษณ์อักษรไว้ที่ลอตเตอรี่ด้วยนะครับ เพราะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมา จะได้มั่นใจว่าเป็นของเราแน่นอน ข้อที่เจ็ด ทำบุญขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้อนี้ขาดไม่ได้เลยครับ บอกเลยว่าสำคัญสุดๆ วันหวยออกทั้งที สายมูยืนหนึ่งอย่างเราต้องไม่พลาด ใครใครไหว้ไหว้ ใครใครบนบน อยากมูกับเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน ก็ตามแต่ที่เรานับถือ ก็จัดไปเลยครับ แต่บอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของดวงและความเชื่อนะครับ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ ก็แล้วแต่บุญที่ทำกันมา ไม่แปลกที่เราจะทำบุญแล้วขอให้ถูกหวย ขอให้รวย เรียกว่าเป็นเรื่องปกติที่สุดเลยก็ได้ แต่เคยสงสัยไหมครับว่า บางคนขอแล้วได้ถูกหวยปังๆ แต่บางคนก็ขอแล้วไม่ได้ หรือแทบไม่เห็นผลอะไรเลย จริงๆแล้วการทำบุญส่งผลกันตั้งแต่ในชาตินี้ แต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับกรรมในอดีตชาติที่สั่งสมกันมา ซึ่งความรวย ความจนก็เป็นส่วนหนึ่ง ของบุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละบุคคลที่ติดตัวกันมาด้วย ดังนั้นถ้าถามว่าการทำบุญในชาตินี้จะเปลี่ยนแปลงฐานะการเงินของเราได้หรือไม่ คำตอบก็คือ ได้ แต่ต้องขึ้นอยู่กับเส้นทางกรรมที่ทำมาของแต่ละคนด้วย พูดง่ายๆก็คือถ้าเส้นทางกรรมของเราไม่ได้เอื้อให้รวยกว่าเดิมในชาตินี้ ผลของบุญก็จะส่งผลข้ามภพข้ามชาติไปรวยในชาติหน้าแทน เพราะฉะนั้นบุญก็ทำไปเถอะครับ จะรวยตอนไหนก็ขึ้นอยู่กับผลกรรมที่ทำไว้ในชาติที่แล้วและชาตินี้ประกอบกัน ความจนขึ้นอยู่กับวิบากกรรมแต่เก่าก่อนด้วย ถ้ากรรมในอดีตออกแบบมาให้รวยยังไงก็รวย แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงจังหวะ ที่วิบากกรรมเก่าออกแบบไว้ยังไงก็รวยไม่ได้ ถึงจะถูกหวย แต่ก็หายไปในพริบตาอยู่ดี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างถูกเตรียมไว้อย่างเหมาะสมแล้ว ที่สำคัญเลยหากประสบความสำเร็จได้ตามคำขอแล้ว ก็อย่าลืมไปแก้บน หรือทำบุญอุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมไปถึงเทวดาประจำตัว และเจ้ากรรมนายเวรกันด้วยนะครับ ข้อที่แปด อย่าเด็ดขาด อย่ายืมเงินคนอื่นเพื่อเสี่ยงโชค น่าจะหลายคนเลยทีเดียว ที่เคยยืมเงินคนอื่นซื้อหวยหรือเสี่ยงโชค ไม่มีเงินสดบ้าง ไม่มีเงินเลยบ้าง หรือติดค่าหวยแม่ค้าเลยก็มี บอกไว้ตรงนี้เลยว่าการยืมเงินหรือเอาเงินคนอื่นมาเสี่ยงโชค โอกาสที่จะถูกรางวัลแทบไม่มีเลย เพราะเป็นการดึงหรือฉุดโชคของตัวเองลงไป กลายเป็นว่าดวงที่มีว่าจะถูกก็จะหายไปด้วยครับ ที่ดีคือใช้เงินตัวเองซื้อหวยหรือเสี่ยงโชคดีที่สุด ไม่ต้องไปหยิบยืมใคร หรือติดไว้ก่อนให้วุ่นวาย ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อ เพราะนั่นแปลว่าเรายังไม่พร้อม ไม่มีใครยืมเงินคนอื่นไปซื้อแล้วถูกรางวัล ไม่มีใครยืมเงินหรือขโมยเงินไปเสี่ยงโชค แล้วจะได้เงินกลับมา มันเป็นทางที่ขัดแย้งกันเห็นเห็น อย่าลืม ไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับทุกคน กับแปดเคล็ดลับเตรียมตัวก่อนหวยออก เป็นการเสริมดวงให้ดวงดีดวงเฮงมากยิ่งขึ้นที่เราเอามาฝากกัน ทำตามกันได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แต่ดวงจะหนุนหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละคน ที่สำคัญต้องใช้วิจารณญาณและความเชื่อของแต่ละคนด้วย ต้องบอกเลยนะครับว่าการเสี่ยงโชคเป็นเรื่องของดวงล้วนๆเลยนะครับ แต่ท่านใดที่เคยได้เรียนเรื่องของการโปรแกรมจิตมา ท่านจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วความโชคดีเราสามารถที่จะกำหนดให้เกิดขึ้นกับเราได้ ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่าน ขอให้มีโชคดี รวยๆ ปังๆ เฮงๆ ในงวดนี้กันทุกๆคนนะครับช่องคิดดีทำดี ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ